เป็นเมืองไทยประกันชีวิตนะคะมอบทุนประกันชีวิตหนึ่งล้านบาทให้กับคุณนุศราต้อมคำเนื่องจากคุณนุศราเป็นนักกีฬานะคะเสี่ยงต่อการประสบอุบัติเหตุได้ง่ายเมืองไทยประกันชีวิตจึงมอบทุนประกันให้หนึ่งล้านบาท
พอยังคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ
เรียนเชิญท่านผู้กำกับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีพลตำรวจตรีนิพนธ์ผู้พันศรีมอบช่อดอกไม้ให้เป็นกำลังใจค่ะ
โอเค
ตูดเธอเต็มตัว
เอาแล้วเงินล่ะ เงินไม่มี
เรียนเชิญคุณวรภาจงแก้ววัฒนาประธานชมรม To Be Number One บริษัทราชาเซรามิกจำกัดมอบของที่ระลึกให้กับคุณนุศราต้อมคำค่ะ
อะไรอ่ะ อ๋อช่วยเซรามิก ผู้ชายคนนี้นะท่าทางมันนะ
ถ่ายได้ทุกคนเลย
พร้อมเงินสด หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะคะของที่ระลึกค่ะจากคุณวรภาจงแก้ววัฒนาประธานชมรม To Be Number One บริษัทราชาเซรามิกจำกัดค่ะ
มองกล้องนี่ค่ะมองกล้องนี่ค่ะมองกล้องนี่มองกล้องเขาอยู่มองกล้องค่ะมองกล้อง
ซาร่า
เรียกว่า
ค่ะ เรียนเชิญคุณสมชายสุขอารามตระกูลเป็นตัวแทนคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์ไพโรจน์ว่าที่ผู้สมัครสส
โทษนะทำทำงานข้ามข่าวหน่อยนะบางกันหน่อยเดี๋ยวใครไม่ได้เดี๋ยวมาแชร์
แชร์ยังไงจ๊ะ
เข้าไปที่ร้านเอสเนี่ยร้านเอสเลย
ค่ะ
ร้านเอสเลยไปเอาเลยให้
ร้านเลยนะ
อะ
เกซินี